ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนนี้นะครับ พอดีผมมีแขก VIP มาที่ดูเมื่อเช้านะครับ แม่ใหญ่น้อยนะครับ มาจากสวีเดนเลย ผมก็เลยพามาชิมร้านอาหารคือสะพานใหม่ครับ ร้านคือสะพานใหม่ อาหารอร่อย แถมถ้ามาก่อน1 ทุ่มลด เมนูอาหารลด50%ครับ แล้วเมนูเขาอร่อยนะครับ นะครับลด50%นะครับโอ๊ต ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ มาเช้าๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมี ครับเพิ่งจะ6 โมงนะครับ เป็น ปูนะปูดองครับ ปูม้าดองนะครับ อาหารเขาลดครึ่งราคานะครับ50%ตอนนี้ก็99 บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับเอาพอกินไหมลองดูครับ99 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูอาหารต่อไปนะครับ ผมก็มากับ
แม่ยายน้อย
เน็ตไอดอลของเราครับ ผมมากับแม่ใหญ่น้อยนะครับให้แม่น้อยชิมให้ดูหน่อย
อืมอร่อยอร่อย แซ่บค่ะแซ่บ ของเขาดีจริง สดด้วยนะ
สดไหม มันต้องสดนะร้านนี้ฝีมือเขาดีนะ
สดแล้วก็ คือไม่คาวอ่ะ
จานแค่40 บาทเองไปกินทะเลเท่าไหร่เนี่ย
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มครบรสเลย
โอ้น้ำลายผมแตกเลยทีนี้ ก็ชิม
ซิมแม่ลุงเด่นซิมแม่บาท
ตามมา ครับ
อืมสุดยอด
ครับชิมตามมันอย่างน้อยครับ
เนาะ สุดยอด
เดี๋ยวอาจจะสั่งกลับบ้านนี้แล้วเนี่ย
ผ่านมากเลยขอบอกเลยว่าผ่านนะคะ รักนะเจิบเจิบ
<laughs> อร่อยครับ เดี๋ยวเราดูเมนูต่อไปนะครับ
แล้วลูก
อาหารเราก็ยังทยอยมาได้เลยนะครับ กับตัวเดิมกับแม่ใหญ่น้อยครับ อร่อยไหมแม่ใหญ่น้อย
สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวสุดติ่งไม่ใหญ่หน่อยนะคะอันนี้เป็นแหนม
<laughs>
แหนมอะไรนะลุงเด่นแหนมซี่โครง
แหนมซี่โครง เจ้านี้อร่อย ผมการันตี อร่อย ชิมเลยใช้มือเราเลยนะครับ ชิมเลย
ทราบค่ะ
มันออกเปรี้ยวๆนิดๆเจ้านี้เขาทำอร่อยกินกับกระเทียม อร่อยครับ นี่ก็จานละ79 บาท มาก่อน1 ทุ่มสั่งหนึ่งจาน
40 บาท
40 บาทครับ ใครมาก็นี่นะครับคุณเด่นแนะนำครับร้านคือสะพานใหม่มาก่อน1 ทุ่มนะครับ ถึงมาจะมาหลัง1 ทุ่มก็ไม่แพงครับ ก็
ราคากันเองอยู่นะราคาบ้านๆอยู่
ราคากันเองอยู่ครับ ราคาบ้านๆ
ถ้าเราคิดว่าค่าบรรยากาศด้วย
นี่ครับ แอลกอฮอล์ก็299ฟรีมิกเซอร์ห้าอย่าง ก็แปลกนะ ก็อร่อยครับ ครับ เดี๋ยวขอตัวชิมต่อเลยครับผม ครับ เดี๋ยวมาชิม เมนูเยอะแยะเลยนะครับ ครับอันนี้ไม่ใหญ่น้อย
อันนี้
แกการันตี
แกงเผ็ดหมูป่านะคะ รับรองว่าแซ่บนะคะเดี๋ยวจะซิมให้เบิ้งด้วยค่ะ
ชิมมาชิมให้หน่อยชิมดูให้หน่อยดูหน่อย ว่าให้กี่ดาว
เดี๋ยวจะให้กี่ดาวเดี๋ยวเราดู
จะได้ก่อนจะได้เนอะ
หมูพอดีพอดีบ่เหนียว แล้วก็บ่นิ่มเกินไป กำลังอร่อย5 ดาว
5 ดาวอีกแล้วครับไอ้นี่ก็5 ดาวนะครับ
อันนี้ก็อร่อยนะ
ไหนเออนะผม
ไส้ตัน
เดี๋ยว ให้ผมชิมหน่อย ชิมนะครับ
ไส้ตันทอดรับรองเลย
ไส้ตันทอด ชิมดูนะครับ เด้งเนาะ
หม้อข้าวน้ำนะของเขาอ่ะโอเคเลยโอเคทุกอย่าง ก็ดูอาหารที่กินทั้งหมดนี่ไม่ถึง500อ่ะ
ครับ <laughs> คุ้มเลย
มาแล้วค่ะอยู่คือสะพานใหม่
ครับ ลุงเด่นจัดให้ครับใครมาก็
ใครไม่รู้จักก็ถามที่ครัวลุงเด่นนะคะเม้นไว้ใต้คลิป
ครับ
ว่าร้านอยู่ไหน
โอเคครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวชิมต่อนะครับ
ยอดมาก